สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะคะมาอ่ามากินขนมกันนะคะ ขนมอันนี้ชื่ออะไรนะ แม่ข้าวโพดนะคะ แม่แม่เล็กนะคะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมกินขนมยี่ห้อนี้นะคะ เราจะมาแข่งกินกันนะคะอ่าถ้าเรากินอันนี้เสร็จแล้ว จะให้ทุกคนกินอันนี้คือข่านะคะข่านะคะ กินข่า แล้วก็ คนไหนที่คนไหนที่ชนะนะคะ เราจะให้ตังค์ยี่สิบบาทยี่สิบบาทนะคะ
ยี่สิบบาทก็มีค่าแหวนสองชั้นนะคะ
โอเค วันนี้นะคะเราพาเพื่อนใหม่มาสองสองท่านด้วยกันนะคะอ่าพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าพร้อมแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆ
อืม
อืมดื่มน้ำได้นะคะอืมอืมอันนี้หวานมากอืม
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
อืม
อืมหวานมากอืมดื่มดื่มดื่มน้ำนะ อืม อืม
แจ๊ ซื้อมาแล้ว
อืม อืมกรอบไม่ไหวอ่ะ
โอ้ยพี่เพนหมดแล้ว
Oh, come on.
อืม
หมดแล้ ว
อืม อ้าว เราได้ผู้ชนะมาแล้วนะคะ กินยังไม่เหลือเลย อ่าผู้ชนะกินเรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะพี่น้อง อ่าเราได้ เราได้ผู้ชนะมาแล้วนะคะเราจะมอบตังค์ให้ยี่สิบบาทนะคะ อ้าว ขอบคุณค่ะ อ้าว ว้าวคลิปนี้นะคะก็ กินแข่งขนมเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ